มา
อืม
ที่ข่าวธุรกิจสักข่าวหนึ่งไหม
ค่ะ
ข่าวความเป็นความตายของผู้คนในประเทศนี้จริงๆนะ
ค่ะ
ต้องย้อนความกลับไปนิดหนึ่ง
อืม
ตอนเกิดโควิด รอบแรกจำได้ไหม
จำได้สิแม่นเลยกู้เงินมาปะผุ
มันต้องมีการล็อกดาวน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะล็อกดาวน์
มันต้องมีการล็อกดาวน์ธุรกิจกันมากมายมหาศาล
เพราะครั้งแรกเราเจอยังไม่ได้มีประสบการณ์ไงต้องล็อกทุกอย่างไว้กลัวเชื้อไงเรากลัวเชื้อไม่รู้เชื้อจะมาจากไหน
ถูกต้อง ถูกต้อง ตั้งแต่มีนาเมษาโดยเฉพาะตั้งแต่มีนาเมษาเป็นต้นมาตั้งแต่มีนาเมษา
ถูก ล็อกสนิทอะ
พี่โคมาเยี่ยมเราครั้งที่หนึ่ง
ล็อกสนิทอะ
เราแก้ปัญหาอย่างคนไม่มีประสบการณ์สั่งล็อกธุรกิจ
อืม
หยุดธุรกรรมในระบบเศรษฐกิจ
หยุดจริงๆหยุดสิตกงาน
มันก็ตายสิครับ ครั้งนั้น จำได้ใช่ไหมครับว่าครั้งนั้
แต่รัฐมีเงินเยียวยาให้
น ลุงตู่ออกพระราชกำหนด ก็คือพ.ร.ก.ก็คือกฎหมายที่ออกโดย
กู้เงิน
อำนาจพิเศษของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ฐานะมันเทียบเท่ากับพรบพระบัญญัติ
ใช่แต่มันจะเร็วกว่า
ประกาศบังคับใช้ไปก่อนแล้วค่อยไปขอความเห็นชอบจากสภาทีหลัง
ทีหลังใช่
ศักดิ์ศรีมันเทียบเท่ากับพรบถ้าสภาไม่เห็นชอบก็ตก
เท่าพรบ แต่มันเร็ว อืม
สภาเห็นชอบก็
ผ่าน
มีผลบังคับใช้ต่อไป
อืม
ครั้งนั้นจำได้ใช่ไหมครับตอนต้นปีลุงตู่ออก3 พ.ร.ก.
ใช่
พ.ร.ก.ฉบับที่1ให้อำนาจพิเศษกระทรวงการคลังกู้เงิน
1 ล้านล้าน
เอามาเยียวยา เอามาสู้โควิดเอามากระตุ้นเศรษฐกิจกลมๆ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 1
อืม แจก 15,000ไงแจก15,000 อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยใช่อืม
ล้านล้าน
อืม
พ.ร.ก.ฉบับที่2ให้อำนาจพิเศษ แบงก์ชาติแบงก์ชาติแบงก์ชาติ
กระทรวงการ อืม
ในการที่จะ ปั๊มเงินเลย
อืม อืม
ไม่ต้องกู้ปั๊มออกมาดื้อๆเลยปั๊มเงิน5 แสนล้าน
ค่ะมาช่วย
เอามาทำเป็นซอฟท์โลนก็คือสินเชื่อเงื่อนไขพิเศษ
ดอกเบี้ยต่ำ
เพื่อไปช่วยเหลือ SME
ค่ะ
แต่ช่วยเหลือผ่านแบงก์พาณิชย์ปล่อยกู้ซอฟท์โลนก้อนนี้ผ่านแบงก์พาณิชย์นะ
ผ่านแบงก์พาณิชย์
จากวันนั้นถึงวันนี้ไปไม่ถึงไหน
เหลือเยอะค่ะ
ฉบับที่3 พ.ร.ก.ฉบับที่3เป็นพ.ร.ก.ให้อำนาจพิเศษแบงก์ชาติ ปั๊มเงิน
อืมอันนี้ช่วยไหน
มาอีกก้อนหนึ่ง
อืม
สำหรับช่วย บริษัทใหญ่ๆหน่อย
อืม
ออกหุ้นกู้
อืมอันนี้สี่ใช่ไหม4 แสนล้านอืม
ปรากฏว่าหุ้นกู้ถึงกำหนดชำระ แล้วเกิดโควิด
อืมไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจะหมุนไปไถ่ถอนหุ้นกู้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้ม ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้มนะธุรกิจจะล้มโดมิโน
ดังนั้นก็ปั๊มเงิน4 แสนล้านสำหรับ
ไปซื้อ
ซื้อหุ้นกู้ชุดใหม่ของบริษัทใหญ่ๆเพื่อที่จะ
คืน เอาเงินหมุนเวียน
มีเงินไปไถ่ถอนหุ้นชุดเก่า
ทุนกู้เก่าที่หมดครบกำหนด
มีปัญหาทั้ง3 พ.ร.ก.
อืม
โฟกัสไปที่พ.ร.ก. ซอฟท์โลนก่อนละกัน
ค่ะ
พ.ร.ก. ซอฟท์โลน5 แสนล้านจากวันนั้นถึงวันนี้
กู้ไป100,000
เกือบ1 ปีผ่านไป
ค่ะ
ปรากฏว่าปล่อยได้แค่แสนกว่า
ใช่ยังเหลือเยอะ
ยังเหลืออีก300,000 กว่า
ค่ะเกือบ4ด้วย
ถามว่า SME ประเทศนี้ไม่เดือดร้อนใช่ไหม
โอ้เดือดร้อนสิเขาร้องระงมแต่ปีแล้วยันโควิดรอบ2ยังร้องกันอยู่เลยค่ะร้องฝากมาด้วยค่ะ
ถามว่า SME ประเทศนี้ไม่ต้องการเงินกู้ซอฟท์โลนใช่ไหม
อยากได้หนักมากค่ะสายการบินก็อยากได้ค่ะ
ทำไม500,000 ล้าน1 ปีกลมๆคือ1 ปีผ่านไปจึงปล่อยได้แค่แสนกว่าล้าน
ถึงไปไม่ถึง ท่อทำไมไปไม่ถึงติดตรงไหน
ทีนี้มันมีข่าวที่น่าสนใจนะอยู่ๆมีข่าวชิ้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาเลย ตามข่าวระบุว่ารัฐบาลก็เพิ่งคิดได้หรือว่าคิด
พี่เกม ก็ฟาดว่าพี่เกม
เพิ่งคิดได้หรือคิดมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งจะมาทำ
พี่เกม เออ
มีสองอย่างนะเพิ่งคิดได้
ค่ะ หรือ
หรือคิดมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งจะมาทำ
แต่เพิ่งจะทำตอนนี้จังหวะเพิ่งเหมาะ
ไม่ทราบ จะเพิ่งคิดได้หรือเพิ่งจะมาทำมันก็มีปัญหา ทั้งสองเพิ่งนะ
เออ
จะเพิ่งคิดได้หรือจะเพิ่งคิดจะมาทำผมก็ไม่ทราบ
เออจะปลดล็อกเหรอ
แก้พระราชกำหนดแก้พ.ร.ก.เพื่อปลดล็อกเงื่อนไขการให้กู้ซอฟท์โลน500,000 ล้านแก่ SME
โอ้ไหวไหมเนี่ยหลายคนก็ไปหมดละ
เขาบอกว่า ในปฏิบัติการที่จะแก้พ.ร.ก.ก็ต้องออกมาในรูปของพระราชบัญญัติ
อืม
เขาบอกว่ามันมีร่างพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งแก้ไขเพิ่มเติมพ.ร.ก.ซอฟท์โลน500,000 ล้าน
ค่ะ
จะเข้าสภา
อืม
ดังนั้นเราจะไปกันที่
คุณไพบูลย์นิติตะวันค่ะ
รองหัวหน้าพรรค
พลังประชารัฐค่ะ
พลังประชารัฐ ในฐานะที่เป็นประธาน
ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามตรวจสอบการใช้เงินตามพระราชกำหนดทั้ง3ฉบับเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาเนี่ยแหละผลกระทบโควิด -19
ครับครับสักครู่หนึ่งจะต่อสายไปที่คุณไพบูลย์นิติตะวันสักครู่เดียวนะ
ค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจเรื่องนี้มันใกล้ตัวนะ
อันนี้ใกล้ตัว เราจะได้รู้นิดนึงเผื่ออยู่ในเงื่อนไขที่ติดกันอยู่จะได้ใช้กันสละ SME นี่รอมา1ปีละ
ที่เราเลือกสนทนากับคุณไพบูลย์ในประเด็นนี้ก็เพราะว่าร่างพรบฉบับนี้คุณไพบูลย์มีส่วนอย่างสำคัญในการที่จะ
ค่ะ
ไปผลักในที่ประชุมสภา
ใช่ค่ะ งั้นก็ไปคุยกับคุณไพบูลย์นิติตะวันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณไพบูลย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณไพบูลย์ฮะ
อืม
รัฐคุณดนัยแล้วก็ท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
คุณไพบูลย์ครับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดซอฟท์โลน500,000 ล้านนั้นนะครับร่างฉบับนี้ นำเสนอโดยรัฐบาลเองหรือนำเสนอโดยทางสสทางพรรคการเมืองครับอยากรู้ที่มานิดหนึ่งฮะ
ก็เป็นงานที่มาจากการทำงานของคณะกรรมาธิการนะฮะกรรมาธิการโควิด
อ๋อกรรมาธิการโควิด
ซึ่ง ที่ พิจารณาพ.ร.ก. 3ฉบับติดตามและตรวจสอบการใช้เงินนะฮะ ซึ่ง
อ๋อ
ผ่านคณะกรรมาธิการอยู่ซึ่งก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก พรรคต่างๆเข้ามาร่วมทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ
ครับ
ร่วมเป็นกรรมาธิการด้วย
ครับ ครับครับ
แล้ว ตามตรวจสอบไปฮะไม่ว่าเรื่องพ.ร.ก.กู้เงิน1
ครับ
ล้านล้านนะฮะ
ครับ
แต่ส่วนพ.ร.ก.ซอฟท์โลนเนี่ย500,000 ล้านเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของเรื่องนะครับ ก็มีตัวแทนอยู่ในกรรมาธิการด้วย แล้วก็มีการติดตามหลักครั้งไปที่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
ก็ผู้ประกอบการก็มีผลกระทบมาจากธนาคาร
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่ปล่อย
ครับ
ก็ตาม
ครับ
คณิตมา
โอเคครับครับ
แก้ไข ไม่ได้
คุณไพบูลย์ฮะทวนอีกครั้งนิดหนึ่งรู้สึกว่าสัญญาณทางฝั่งคุณไพบูลย์เสียงโทรศัพท์
มันขาดขาดฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่อืม
มันจะกระตุกกระตุกเป็นช่วงๆซึ่งก็แปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
อย่างนี้
ใช่ฮะชัดหรือยังครับ
โอเคมันน่าจะดีขึ้นนะรู้สึกเมื่อสักครู่เสียง
ค่ะ
ชัดหรือยังครับ
มันกระตุกตลอดดีขึ้นแล้วนะฮะดีขึ้นแล้วฮัลโหลฮัลโหลดีละดีละ
ฮัลโหล ครับ
เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งค่ะ
ดีละ ดีละดีละคุณไพบูลย์อย่างนี้นะครับทวนอีกครั้งนะฮะร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพ.ร.ก.ซอฟท์โลน5
อืม
แสนล้านนั้น คนที่ยกร่างขึ้นมาก็คือแบงก์ชาติหรือยกร่างโดยคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามตรวจสอบการใช้เงินตามพระราชกำหนด3ฉบับ ตก
เป็นการ
ลง
ร่างในคณะกรรมาธิการที่มีทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยตัวแทนนะฮะ
อ๋อครับ
อ๋อโดยกมช
ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังโดย
อืม
ครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วก็สำนักงานกฤษฎีกาเข้ามาร่วมกันหารือแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ยกร่างขึ้นเพื่อที่จะได้
ครับ
ให้มีการเดินหน้าไปได้อย่างตรงกับวัตถุประสงค์นะฮะเพราะธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของเรื่องแล้วก็
ครับ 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 ครับ
กระทรวงการคลังด้วย
ครับ
ก็มาร่วมกันนะครับ
ครับครับ
นะฮะ
ถ้าฉะนั้น
ประชุมหลายครั้งฮะประชุมหลายครั้งจนกว่าจะออกมาเป็นร่าง
ครับครับครับถ้าฉะนั้น ร่างพรบฉบับนี้ถือได้ว่าเป็น ร่างกฎหมายของกรรมาธิการสภาถูกต้องไหมฮะ
ควรจะเรียกอย่างนั้นได้
โอเคโอเค
นะฮะเพราะเพื่อไม่ใช่เป็นของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรใดๆ
ทีนี้ ครับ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 
เป็นของคณะกรรมาธิการ
แต่คราวนี้ด้วยความที่มันเป็นร่างกฎหมายการเงินหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เป็นร่างการเงินฮะคือร่างที่เนื่องจากเป็นการแก้ไขพระราชกำหนด
ฮะ
ก็ออกเป็นร่างพระราชบัญญัติได้นะฮะคืออำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือต้องทำเป็นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนด
ครับ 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 ครับ
ทีนี้พระราชกำหนด เป็นกฎหมายการเงินก็ต้องขอนายกนะฮะขอท่านนายกเห็นชอบนะฮะแล้วก็ถึงค่อยมาพิจารณา
ครับ ครับ ครับครับนายกได้ให้ความเห็นชอบแล้วหรือยังครับ ฮัลโหล
ค่ะคุณไพบูลย์ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวต้องตรวจสอบสายสงสัยสายหลุดเดี๋ยวเช็คสักครู่นะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมคะคุณไพบูลย์ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
ครับครับ ครับครับครับคุณไพบูลย์ครับคุณไพบูลย์ฮะร่างกฎหมายฉบับนี้ ท่านนายกให้ความเห็นชอบแล้วหรือยังครับ
อ๋อเรายังกรรมาธิการยังอยู่ ในจะลงมติฮะนะจะลงมติเพื่อที่จะเสนอแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีติดช่วงโควิดวันที่5 มกราคมดังนั้นเราก็นัดกันมาวันที่20เนี่ยนะฮะพอ
ฮะ
อ๋ออยู่ชั้นกรรมาธิการ
ลงมติเสร็จก็เสนอไปนะฮะก็จะเสนอไป2ทางนะฮะ ทางสภาผู้แทนราษฎรเพื่อดำเนินการเป็น ร่างพระราชบัญญัติแล้วก็จะเสนอไปทางท่านนายกด้วยเพื่อขอให้ท่านใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีออกมาเป็นพระราชกำหนดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งก็จะดำเนินการวันที่20เนี่ยฮะ
ครับ ประธานโทษฮะวันที่ 20 ที่จะเสนอลงมติหมายถึงเสนอที่ประชุมสภาผู้แทนใช่ไหมฮะ
กรรมาธิการนะกรรมาธิการ
อ๋อของยังอยู่ในชั้นกรรมาธิการ
อ๋อจะลงมติในกรรมาธิการวิสามัญก่อน
ในชั้นกรรมาธิการ
ครับ
นะครับ
ครับครับครับ
แต่ตามสคริปต์ที่คุณไพบูลย์กับคณะวางแผนไว้ก็คือจะเสนอสองทาง
ใช่ทางหนึ่งเสนอไปทางซาท่านชวนใช่ไหมคะให้บรรจุวาระเร่งด่วนเลย
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
อีกทางหนึ่งก็
นะ
ไปที่
จะเสนอ
อันนั้น
นายก
ไปที่ท่านนายก
เป็นทางเสนอท่านชวนนี่เป็นในการเป็นร่างพระราชบัญญัตินะฮะ
ฮะ
ค่ะเป็นร่างพระราชบัญญัติ
อีกทางหนึ่งไปท่านนายกนะก็คือขอให้ท่านเอาข้อความทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นพระราชกำหนดเลยนะฮะ
เป็นพระราชกำหนด
โอ
ซึ่งจะมีผล้บังคับใช้ทันทีนะฮะ
อ๋อจะได้แก้ไขได้ก่อน อืม
นะ
ถ้า
ก็จะเร็วเร็วแต่ว่าถ้าเป็นพระราชบัญญัติมันใช้เวลา8
เร็วขึ้น
เดือนอย่างน้อยฮะมันไม่ทัน
โอเค ถ้า
ทำควบคู่
ทีนี้ถ้าท่านนายกเห็นด้วยและท่านนายก ตัดสินใจออกเป็นพระราชกำหนดก็วันเดียวก็จบเลยถูกต้องไหมฮะ
ให้มีผลได้เลย
มีผลทันทีเลยมี
มีผล
มีผลทันที
ผลทันที
ทันทีอืม
เลยนะและไปเข้าสภาทีหลังโอเค
อืม
ด้วยความที่คุณไพบูลย์เองก็อยู่กับกลไกรัฐอยู่กับอำนาจรัฐอยู่กับพลังประชารัฐนะครับมีการพูดคุยนอกรอบกับทางสายท่านนายกล่วงหน้าแล้วหรือยังอย่างไรหรือไม่ครับตรงนี้ครับ
เห็นด้วยไหมคะกับแนวคิดนี้
ก็มันอยู่ที่ประเด็นที่จะแก้ไขนะฮะ
ฮะ
ว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะฮะซึ่งประเด็นนี้เราเคลียร์เพราะว่าก่อนที่เราจะทำเราก็มีการประชุมร่วมกันกับธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงการ
ครับ ครับ
ค่ะ
คลังนะฮะแล้วก็สำนักงานกฤษฎีกาไว้แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งทุกฝ่ายก็เรียกว่ามีส่วนสำคัญเลยฮะในการที่จะร่างออกมาดังนั้นถ้าร่างฉบับนี้ก็สอดรับกับหน่วยราชการที่เขาเพื่อแก้ไขโดยใช้กลไกแก้ไขกฎหมายแล้วผมก็ว่าเสนอไปไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องข้อความเรื่องสาระของร่างนะฮะ
ครับ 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 ไม่น่าจะมีปัญหา ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องที่สองก็คือเรื่องความจำเป็นเรื่องด่วนนะฮะก็ต่อพอดีเนื่องจากตอนนี้ก็มีวิกฤตโควิดซ้ำเข้ามาอีกนะฮะ
ฮะ ครับ
อืม
ครับ
ก็เข้าข่ายความจำเป็นเร่งด่วนอยู่แล้วนะฮะซึ่งผมก็คิดว่าเข้าองค์ประกอบ
ครับ ครับ ครับ
ในรัฐธรรมนูญที่จะออกเป็นพระราชกำหนดแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านนายกท่านเองท่านก็ห่วงใยอยู่แล้วนะฮะแต่เพียงแค่ว่าท่านไม่รู้จะแก้ยังไงกันมั่งก็กรรมาธิการก็ช่วยกันคิดแก้ว่าต้องเสนอทางนี้ก็เสนอไปผมเชื่อว่าคงจะได้รับการพิจารณาอย่างเต็มที่อยู่นะฮะเพราะว่าก็เป็นแนวทางที่ทำเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วไม่ใช่คณะกรรมาธิการคิดเองเออเองอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ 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 ฮะ ครับ ครับ ครับ
เราก็มีทางธนาคารแห่งประเทศไทยมีทางกระทรวงการคลังกฤษฎีกามาร่วมคิดอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับก็น่าสิครับถ้าไม่ผ่านก็แย่แล้วนะฮะถ้าไม่ผ่านมันก็แย่เพราะว่าหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจ
โอ้อย่าไปถึงขนาดนั้นนะแต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากนะเพราะทุกด้าน
เขาก็เข้ามาร่วมกัน ในการยกร่าง
ท่านก็สอดรับกันนะท่านนายกท่านก็อยากจะแก้ปัญหาช่วยเหลือSME
อืม
อยู่แล้วนะ
SME อยู่แล้วอืม
ครับครับสาระใหญ่ๆในพ.ร.ก.ที่เราจะเสนอแก้ไขนั้นนะครับหลักๆเลยก็คือจะให้ ภาครัฐนะครับจะโดยแบงก์ชาติหรือโดยคลังก็แล้วแต่เราใช้คำว่าภาครัฐก็แล้ว ก็แล้วกันนะครับจะเข้าไปแบกรับความเสี่ยง ในกรณีเกิดปล่อยซอฟท์โลนไปแล้วผ่านแบงก์พาณิชย์แล้วเกิด NPL ภาครัฐจะรับความเสี่ยงรับ NPL ไว้เองในสัดส่วน 80% ใช่ไหมครับจากเดิมจะรับความเสี่ยงแค่ 30 อันนี้เป็นสาระที่1ใช่ไหมฮะ
ไม่จากเดิม 70% ฮะ
70 ใช่ไหมฮะ70 นะฮะ
ก็เพิ่มเป็น 80% นะฮะ
อืม
อันนี้หรือวงเงิน 60% ถ้าวงเงินเกิน50ล้าน
อ๋อครับ
แต่อันนี้เป็นชดเชยไม่เกิน 80% นะฮะของลูกหนี้แต่ละราย
ครับครับ ครับครับ
มันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะฮะที่จะทำให้
ครับ
เป็นแรงจูงใจให้ธนาคาร
ครับ ครับครับ
พาณิชย์ปล่อยเงิน
ครับ
อืมกล้า
กู้ไป
ครับ
ปล่อยกล้า
แต่ที่
ครับ
ปล่อยอืม
สำคัญก็มีอีกว่าผู้ประกอบ SME ที่สำคัญนะฮะ ที่เขาตอนในวันที่31ธันวาคม63นั้นเขาไม่ได้มีวงเงินอยู่ฮะไม่มีวงเงินสินเชื่อ
ครับ ครับ
แต่ว่าคือก็เรียกว่าเขาสถานะดีก็ได้นะฮะไม่ได้ไปกู้อะไรแต่ว่าพอเจอโควิดขึ้นมาเขาก็เดือดร้อนขึ้นมาเขาจะต้องใช้สินเชื่อ
อ๋อจำได้ละ
มันก็ใช้สินเชื่อไม่ได้เพราะว่ามันจำกัดว่าต้องเฉพาะมีวงเงินกู้แล้ววงเงินกู้ก็ได้
ไม่มี record
20% ของวงเงิน
โอ
โอ
กู้ที่มีอ้ยู่นะฮะ
้ซึ่งมันก็น้อยอืม
โอ
ดังนั้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องแก้เป็นว่าผู้ประกอบการที่ไม่จำเป็นต้องมีวงเงินสินเชื่อคงค้างอยู่ในวันที่31ธันวาคม63ก็กู้ได้
้ อืม
จะขอกู้
นะฮะ
ครับครับ
ได้อ๋ออันนี้ปลดล็อกให้เลย
กู้ได้นะ
โอ้
ปลดล็อก
ไอ้ตรงนี้
วันนี้
ให้เลย
สำคัญที่สุดฮะ
เยี่ยมเลย
อืม
อันนี้เยี่ยมเลย
อืม
ตรงนี้สำคัญที่สุดนะฮะ
อันนี้เยี่ยมเลย
อืม
อันนี้เยี่ยมเลยคุณไพบูลย์เพราะว่า พ.ร.ก.ฉบับแรกไอ้ซอฟท์โลน5 แสนล้านของแบงก์ชาตินั้นนะครับเงื่อนไขเหมือนช่วยลูกหนี้เก่าของแบงก์พาณิชย์ชัดๆเลย
แล้วก็ต้องรีดชั้นดีด้วย
ก็คือระบบเงื่อนไขให้ช่วยเฉพาะลูกหนี้เก่าของแบงก์พาณิชย์ที่มีวงเงินอยู่กับแบงก์พาณิชย์เท่านั้น
ที่ยังเหลือวงเงินอืม
ถ้าไม่เคยมีวงเงินอยู่กับแบงก์พาณิชย์ไม่ช่วยไอ้ตรงนี้ที่เขานินทากันแล้วแก้ตรงนี้ก็ดีนะผมว่าก็ดี
อด อด จะได้เข้าถึงเนาะทุกกลุ่ม
ครับ แต่เดิมที่ออกมามันเร็วนะฮะมันตอนนั้นมีเวลาน้อยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยไปยึดโยงเอาไอ้วงเงินสินเชื่อเดิมนะฮะแต่
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ว่าพอตอนนี้เรามีต้องแก้ไขปัญหาก็แก้นี่คือประเด็นหลักนะฮะที่เราต้องแก้นะฮะส่วนนอกจากนั้นประเด็นที่สำคัญอันอื่นก็คือเรื่องวงเงินรวมเนี่ยนะฮะเดิมกำหนดว่าไม่เกิน
อ่า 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 อ่า
20% ของสินเชื่อคงค้างเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ก็เพิ่มเป็น 30%
อ๋อขยายให้เพิ่มขึ้น
กรณีที่ลูกหนี้ที่ไม่มีวงเงินสินเชื่ออยู่เดิมนะฮะถ้ามาขอกู้ก็ให้กู้ได้ไม่เกิน20ล้านบาทนะฮะ
อืม ค่ะ
อะไรประมาณนั้นก็ดีก็ดี
อ๋อ
ก็มีประเด็นนี้นะฮะแล้วก็เรื่องดอกเบี้ย
ครับ
ที่ จะ ให้ธนาคารปล่อยกู้ได้ไม่เกิน 2% เนี่ยนะฮะมันก็มีปัญหาธนาคารเขา มันได้น้อยอ่ะนะฮะในสัดส่วนที่เขาต้องไปรับความเสี่ยงดังนั้นก็ปรับให้เขาสามารถปล่อยกู้ในอัตราร้อยละ
อืม
5% ได้
ครับ
แต่ว่า
อ๋อเพิ่มคิดดอกอืม
ก็มีหลักเกณฑ์ควบคุมนะฮะมีหลักเกณฑ์ควบคุม
ค่ะ
5% 5% มัน
อืม
โอเค
ก็ต่ำกว่าไอ้ดอกเบี้ยในตลาดตั้งเยอะอยู่แล้วอ่ะนะฮะ
โอเค โอเคโ
ค่ะค่ะ
คือปัญหา SME ไม่ได้ห่วงเรื่องดอกเบี้ยห่วงว่ากู้ไม่ได้นะฮะนะ
อเค โอเค ได้ใช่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 
ใช่ใช่เขาอยากได้เงินเขายอมจ่ายดอกแต่เงินมันมาไม่ได้ล็อกเยอะอืม
ใช่ใช่ เอาเอาเอา คุณไพบูลย์คำถามสุดท้ายคุณไพบูลย์ก็นั่งพิจารณาอยู่กับตัวแทนจากแบงก์ชาติตัวแทนจากกระทรวงการคลัง มีสักครั้งไหมถามแบงก์ชาติเจ้าของเรื่องซอฟท์โลน500,000 ล้านก็รู้ว่ามันมีปัญหา
อืม
ทำไมไม่รีบแก้
โอ้การแก้กฎหมายนี่ธนาคารแห่งประเทศไทยลำพังภารกิจก็หนักอยู่แล้วฮะถ้าจะเสนอแก้กฎหมายนี่ขึ้นมาโอ้ขั้นตอนมหาศาลเลยฮะเป็นไปเรียกว่า 2-3 ปีก็แก้ไม่ได้นะฮะ
เอาเอา เอาเอาเอา
อืม
ทีนี้อันเนี้ยก็คณะกรรมาธิการเนี่ยก็ต้องเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะกรรมาธิการลงมาทำเรื่องนี้เลยนะเพราะ
เอา ฮะ ฮะฮะ
ค่ะค่ะดีค่ะช่วย SME ค่ะ
ว่ามันเป็นฝ่ายที่นิติบัญญัติ
ฮะฮะได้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 
อืม ค่ะ รอดูวันที่20มกราอืม
เอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะคุณไพบูลย์นิติตะวันนะคะในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและก็ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามตรวจสอบการใช้เงินตามพ.ร.ก. 3ฉบับ